สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Realpangk นะคะ วันนี้นะคะแป้งจะมาพูดถึง topic ที่หลายๆคนเนี่ยถามแป้งเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะทาง DM IG หรือว่าใน TikTok นะคะ topic วันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองทั้งหมดที่เกี่ยวกับ Work and Travel โปรแกรมค่ะ จริงๆ topic วันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่แป้งเนี่ยเคยทำเป็นคลิปสั้นๆเอาไว้แล้วนะคะ ในช่อง TikTok Realpangk ของแป้งนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้แป้งจะมาทำสรุปเป็นใน YouTube นะคะ ก็คือเป็นคลิปเดียวจบครบหมดเลยค่ะ topic ที่แป้งจะพูดถึงวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ที่จะต้องจ่ายในการที่จะไป Work and Travel ค่ะ part ที่ 2 นะคะ จะเป็นเรื่องของสรุปรายได้ทั้งหมดนะคะ ที่แป้งได้รับจากการไป Work and Travel ปี 2022 ค่ะ part ที่ 3 นะคะ จะเป็น trick แล้วก็คำแนะนำเกี่ยวกับการเตรียม Pocket Money ไปอเมริกาค่ะ แล้วก็ part ที่ 4 part สุดท้ายนะคะ จะเป็นเรื่องที่สำคัญกับหลาย ๆ คนมาก ๆ นะคะ นั่นก็คือเรื่องการทำ Tax Refund หรือว่าการขอคืนภาษีสำหรับเด็ก Work and Travel ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลย อันแรกนะคะก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ที่ต้องจ่ายในการไป Work and Travel นะคะ ขอ disclaimer ก่อนว่าจำนวนตัวเลขนะคะ ที่แป้งจะพูดต่อไปนี้เนี่ยเป็นแค่ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของแป้งนะคะ เป็นของแป้งคนเดียว ค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องจ่ายเท่าที่แป้งจ่ายนะคะ อาจจะมีคนที่ต้องจ่ายมากกว่าแป้งหรือว่าจ่ายน้อยกว่าแป้งนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายของเด็ก Work and Travel เนี่ยทั้งหมดแล้วจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 150,000 บาท จนถึง 200,000 บาทประมาณนี้นะคะ อันนี้เนี่ยคือรวมทั้งหมดแล้วนะคะ ตั้งแต่ค่าโครงการ ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าเอกสาร ค่า Pocket Money อะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าของแป้งตอนปี 2022 นะคะ แป้งจ่ายค่าอะไรไปบ้าง ก้อนแรกนะคะจะเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายให้กับเอเจนซี่ก่อนละกันนะคะ ซึ่งทั้งหมดที่แป้งจ่ายไปนะคะ ก็จะมี 1 นะคะ ค่าสมัครโครงการราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะ ค่าที่ 2 นะคะก็จะเป็นค่าโครงการงวดแรกนะคะ เป็นค่าโครงการงวดแรก ราคาทั้งหมดอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะ อย่างที่ 3 นะคะ เป็นค่าโครงการงวด 2 ค่ะ ทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 62,900 บาทค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายสุดท้ายที่จ่ายให้เอเจนซี่นะคะ คือค่านักเรียนแลกเปลี่ยนค่ะ หรือว่าค่า SEVIS นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ 3,900 บาทค่ะ ทั้งหมดนะคะ ค่าใช้จ่ายที่แป้งจ่ายให้กับทางเอเจนซี่นะคะ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 92,700 บาทค่ะ เอเจนซี่ที่แป้งเลือกไปด้วยนะคะ ปีที่แล้วเนาะปี 2022 ก็คือเอเจนซี่ Acadex นะคะส่วนตัวนะคะรู้สึกชอบเอเจนซี่นี้มากๆนะคะ พี่ๆดูแลดีนะคะ ตอบแชทไวแล้วก็มีพี่ๆเนี่ยไปเยี่ยมที่อเมริกาด้วยนะคะ มาต่อกันที่ค่าใช้จ่ายส่วนที่ 2 นะคะ อันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายส่วนของซิมมือถือนะคะ ซิมมือถือเนี่ยแป้งจะแบ่งออกเป็น 2 อันนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือซิม Travel SIM นะคะ Travel SIM เนี่ยใช้ยังไงนะคะ เป็นซิมนะคะที่เราจะไว้ใช้ตอนที่เราไปต่อเครื่องที่ต่างประเทศค่ะ ก่อนจะถึงที่อเมริกา ไม่ใช่ซิมที่เราจะใช้ตลอดที่อยู่อเมริกานะคะ เป็นซิมที่ชั่วคราวเฉยๆ ตอนนั้นนะคะที่แป้งไปเนี่ยแป้งใช้ dtac Go Inter นะคะ ราคาจะอยู่ประมาณ 300 นิดๆนะคะ ประมาณ 199 บาทประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ว่าช่วงนั้นมีโปรโมชั่นหรือเปล่าเนาะแพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะเป็นเน็ตนะคะประมาณ6จิกแล้วก็สามารถใช้ได้ 10 วันนะคะ ตอนที่เพื่อนๆไปเลือกซื้อนะคะเพื่อนๆจะใช้ของ dtac หรือว่า AIS ก็ได้นะคะ ตามที่สะดวกเลย แต่ว่าตอนซื้อ Travel SIM เนี่ยต้องเช็คดีๆนะคะว่ามันใช้ในอเมริกาได้นะคะ บางทีเนี่ยมันจะมี Travel SIM ที่ใช้ได้แค่ในบางประเทศนะคะ ต้องซื้อที่ใช้ในอเมริกาได้นะคะซิมนี้ก็จะเป็นตัวซิมชั่วคราวที่เราใช้แล้วก็พอไปถึงอเมริกานะคะ เราก็จะไปเปลี่ยนซื้อซิมที่เป็นซิมของเครือข่ายอเมริกาใช้อีกทีค่ะ อันนี้ใช้แค่ตอนระหว่างต่อเครื่องนะคะ ค่าซิม dtac นะคะ ตอนนั้นแป้งได้ราคาลดมาแป้งจ่ายไปประมาณ 349 บาทค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ 2 นะคะ ในส่วนของเบอร์มือถือเนี่ยก็คือซิมเบอร์อเมริกาค่ะ ตอนนั้นนะคะ แป้งใช้ของเครือข่าย AT&T ค่ะ แล้วก็ของแป้งเนี่ยไม่ได้ไปซื้อที่อเมริกานะคะ คือแป้งซื้อตั้งแต่ที่ไทยแล้วเอเจนซี่อาคาเด็กของแป้งนะคะ ก็คือทางพี่ๆเขาเนี่ยจะมีบริการให้เราเนี่ยสามารถซื้อซิมแบบ prepaid นะคะ prepaid ก็คือการที่เราเนี่ยจ่ายค่าโทรศัพท์เอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ แล้วเราก็รับซิมไปใช้ตลอดระยะเวลาแพ็กเกจที่เราซื้อเอาไว้นะคะ ตอนนั้นเนี่ยแป้งซื้อซิมของ AT&T นะคะ เป็นแพ็กเกจระยะเวลาทั้งหมด 4 เดือนค่ะ ราคาเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะคะ ตกอยู่ที่ประมาณ 9,663 บาทค่ะ ค่อนข้างจะเป็นราคาที่สูงมากนะคะ ตอนที่แป้งเห็นแป้งก็ตกใจเหมือนกัน แต่ก็ตอนนั้นแป้งคิดแค่ว่าเราอยากจะ safe safe นะคะ กลัวแบบไม่อยากจะต้องไปหาซื้อซิมเองที่นู่น ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ไม่อยากจะต้องมานั่งจ่ายเงินทุกเดือนนะคะ แป้งก็เลยตัดสินใจซื้อแพ็กเกจเขาไปเลยค่ะ ก็คือซื้อแพ็กเกจ 4 เดือน ซึ่งซิมตัวนี้ที่ได้มานะคะ ทางพี่ๆอาคาเด็กเนี่ยจะเอาไปให้ที่สนามบินวันที่เราบินนะคะ แล้วก็ไป activate ตอนที่เราถึงอเมริกาแล้วนะคะ ตัวซิมนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าดีมากๆนะคะ แป้งค่อนข้างชอบเครือข่ายของ AT&T นะคะ เพราะว่าเน็ตเขาเนี่ยคือค่อนข้างแรงเป็นเจ้าใหญ่นะคะ เท่าที่ฟังรีวิวมาเนี่ยเหมือนจะใช้ได้แบบครอบคลุมทั่วอเมริกาเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปซื้อที่อเมริกาก็ได้นะคะ คือถ้าซื้อที่อเมริกาโดยตรงเนี่ยราคามันจะถูกกว่าที่แป้งได้มาแบบมากๆค่ะทุกคน คือบางคนนะซื้อมาในราคาถูกกว่าแป้งแบบครึ่งหนึ่งแต่ว่าก็ต้องเป็นแบบการจ่ายรายเดือนนะคะ เป็นค่าโทรศัพท์รายเดือนค่ะ นี่ก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนหรือว่าเอเจนซี่ใครมีให้แบบไหนนะคะ รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ ค่าซิมมือถือที่แป้งจ่ายไปเป็นเงินทั้งหมดนะคะ 10,012 บาทค่ะ ค่าใช้จ่ายต่อไปนะคะก็คือค่าวีซ่านั่นเองค่ะทุกคน ค่าสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกานะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 160 ดอลลาร์นะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาแปลงเป็นเงินไทยเนี่ยมันก็จะราคาขึ้นลงตามค่าเงินบาทไทยในตอนนั้นนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะของแป้งจ่ายไปทั้งหมดนะคะ 5,440 บาทค่ะ ส่วนในปีถัดๆมานะคะ น้องๆอาจจะต้องจ่ายไปประมาณแบบ 5,600 เนาะเพราะว่าค่าเงินมันเปลี่ยนไปนะคะ มาที่ค่าใช้จ่ายส่วนที่ 4 กันค่ะ นั่นก็คือค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับนะคะ ตั๋วเครื่องบินนะคะ แป้งไปกับสายการบินกาลาแอร์เวย์นะคะ เป็นการบินไปกลับนะคะ โดยเมืองที่ไปลงนะคะ คือตอนแรกเนี่ยนั่งจากกรุงเทพแล้วก็ไปลงโดฮาก่อน แล้วจากโดฮานะคะ ก็ไปลงดัลลัสนะคะ จากดัลลัสก็ไปลงที่เมืองปานามาซิตี้บีชนะคะ เป็นเมืองที่แป้งไปทำงาน แล้วก็ตอนขากลับเนี่ยแป้งจองกลับจาก JFK นะคะนิวยอร์กแล้วก็บินกลับมาที่โดฮาแล้วก็กลับมาไทยค่ะ ตอนนั้นนะคะแป้งได้ตั๋วเครื่องบินอันนี้มาในราคาอยู่ที่ 6,700 บาทค่ะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ว่าก็มีคนที่จองแล้วได้แพงกว่าแป้งอีกนะคะ คืออันนี้แป้งแอบจองค่อนข้างจะช้านิดนึง แต่ก็ไม่ได้ช้ามากนะคะ คือแป้งผ่านวีซ่าเสร็จแล้วเนี่ย แป้งก็รีบจองเลยนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ รีบจองตั๋วเครื่องบินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ แต่ว่าเร็วที่สุดเนี่ยหมายถึงว่าเพื่อนๆจะต้องผ่านวีซ่าแล้วนะคะแล้วค่อยจอง ไม่แนะนำให้จองก่อนจะรู้ว่าผลผ่านวีซ่าหรือเปล่านะคะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าทางสายการบินเนี่ยเขาจะให้คืนเงินเต็มจำนวนได้หรือเปล่ากรณีที่เราไม่ได้ไปนะคะ ดังนั้นก็safe safe ก็คือทันทีที่รู้ว่าผ่านวีซ่านะคะ ออกมาจากสถานทูตแล้วเนี่ยจองตั๋วเครื่องบินได้เลยค่ะ เพราะว่ายิ่งจองช้านะคะ จะยิ่งแพง ยิ่งใกล้บินเท่าไหร่จะยิ่งแพงนะคะ มันไม่มีถูกลงแล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อมานะคะ ค่าใช้จ่ายที่ 5 นะคะ ก็เป็น Pocket Money ส่วนตัวของแป้งนะคะ เงินที่แป้งเตรียมไปตอนนั้นนะคะ จะเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทนะคะ ส่วนตัวแล้วนะคะ แป้งจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยพก Pocket Money ไปประมาณ 30,000 บาทไทยนะคะ หรือว่าประมาณ 1,000 ดอลลาร์แบบพอดีพอดี แป้งรู้สึกว่า 1,000 ดอลลาร์เนี่ยเป็นจำนวนเงินที่พอดีมากๆในการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาในช่วง 2 สัปดาห์แรกนะคะทำไมต้อง 2 สัปดาห์แรกนะคะ ก็เพราะว่าทันทีที่เราไปถึงอเมริกานะคะ เราจะยังไม่มีรายได้นะคะทุกคน เราจะต้องรอไปซื้อของเข้าบ้านนู่นนี่นั่น แล้วก็ต้องรอเริ่มงานไปก่อน ซึ่ง paycheck เนี่ยมันจะออกทุกๆ 2 สัปดาห์นะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนจะยังไม่ได้เงินเลยนะคะ ในช่วงที่ไปถึง จะต้องมีเงิน Pocket Money นะคะ ในส่วนนี้เอาไว้ใช้จ่ายในช่วงที่เรายังไม่ได้รายได้นั่นเองค่ะ 1,000 ดอลลาร์นะคะก็แล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆจะเอาไปจัดสรรยังไงนะคะ บางทีอาจจะไปซื้อซิมมือถือนะคะ อาจจะไปซื้อของใช้ส่วนตัวเข้าบ้าน ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครพกของจากไทยไปเยอะก็อาจจะไม่ต้องช้อปปิ้งเยอะก็จะประหยัดลงไปอีกนะคะ 1,000 นี่คือเหลือๆเลยค่ะทุกคนสำหรับตัว 50,000 บาทนี้นะคะ แป้งก็คือจะแบ่งทั้งเป็นเงินสด แล้วก็เป็นเงินในบัตรเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแป้งจะเอาเงินใส่ในบัตรไว้เยอะกว่าค่ะ ต่อมานะคะ ค่าใช้จ่ายอย่างที่ 6 นะคะ นั่นก็คือค่ากระเป๋าเดินทางค่ะ ส่วนตัวแป้งนะคะ แป้งซื้อกระเป๋าเดินทางใบใหม่เนาะขนาดอยู่ที่ 28 นิ้วนะคะ แบรนด์ Eminent Go นะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วค่อนข้างชอบมากๆนะคะ ด้วยขนาดที่ใหญ่มากๆของน้องเขานะคะ น้องจะมีขนาดอยู่ที่ 28 นิ้วนะคะ คือใหญ่สะใจมากทุกคน เพราะว่าโจทย์ของแป้งนะคะ แป้งตั้งใจจะเอากระเป๋าเดินทางไปแค่ใบเดียวค่ะ เพราะว่าไม่อยากแบกเยอะเนาะ แป้งก็เลยตั้งใจจะไปเลือกกระเป๋าเดินทางที่มันใบใหญ่จริงๆนะคะ ซึ่งแป้งซื้อแค่ 28 นิ้ว เพราะว่าเป็นขนาดที่ max ที่สุดนะคะ ที่สายการบินจะอนุญาต ก็ไม่แนะนำให้ซื้อใหญ่ไปกว่านี้นะคะ เพราะว่าบางสายการบินอาจจะไม่ให้เอาขึ้นเนาะ ซึ่งตัวที่แป้งซื้อมานะคะ ตัวนี้เนี่ยแป้งชอบมากๆ เพราะว่า 1 คือด้วยความที่มันใหญ่ 2 สีมันสวยนะคะ เป็นสีขาว แล้วก็อย่างที่ 3 คือน้ำหนักเบาค่ะทุกคน ซึ่งมันจะสบายมากๆตอนที่เราเนี่ยต้องแบกกระเป๋าเดินทางก่อนที่เราจะไปถึงบ้านพักนะคะ ก็อย่างที่ 4 คือน้องเนี่ยไม่ใช่กระเป๋าที่เป็นซิปอะทุกคน คือกระเป๋าเดินทางส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นซิปรูดๆใช่ไหมที่แป้งซื้อมานะคะ ขอบของน้องนะคะ เขาจะติดประกบเข้าหากันเลยค่ะ แล้วก็ล็อกกันไปเลย คือมันจะไม่มีช่องซิป ซึ่งช่องซิปเนี่ยที่แป้งไม่ชอบเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการโดนงัดแงะค่ะทุกคน เพราะว่ากระเป๋าเดินทางนะคะ ที่เป็นซี่ซิปอะมันสามารถเอาปากกาเจาะแล้วก็ของเราอาจจะหายได้นะคะ แป้งก็เลยเลือกซื้อกระเป๋าเดินทางที่ไม่มีซิปนะคะ ต่อมานะคะค่าใช้จ่ายส่วนที่ 7 นะคะ ก็เป็นค่าใช้จ่ายของใช้จิปาถะทั่วไปในชีวิตประจำวันนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารสบู่ยาสีฟันนะคะ แชมพู ยาอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ทั้งหมดจะจัดอยู่ในหมวดของจิปาถะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าแป้งเอาอะไรไปบ้างนะคะ ที่เป็นของใช้ส่วนตัว สามารถไปดูคลิปในช่องได้นะคะแป้งปักไว้ให้เป็นคลิปที่เปิดกระเป๋าเด็กเวิร์กนะคะ ว่าเอาอะไรไปบ้าง อันนั้นคือมีรายการให้ครบเลยว่าแป้งเอาอะไรไปบ้างค่ะ ค่าของใช้ส่วนตัวนะคะเบ็ดเสร็จแล้วแป้งจ่ายไปทั้งหมดประมาณ 1949 บาทค่ะ ราคาก็อาจจะสูงนิดนึง แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยแป้งแอบเอาของไปเยอะเกินไปด้วยซ้ำค่ะทุกคน คือแป้งอะเอายาไปค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งยาบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ต้องเอาไปก็ได้นะคะ เพราะว่ามันสามารถหาซื้อได้เองที่อเมริกานะคะ ถ้าเป็นพวกยาสามัญประจำบ้านเนาะ และก็อยากจะแนะนำให้เอาอาหารไปเยอะๆค่ะ อาหารในที่นี้หมายถึงพวกมาม่าโจ๊กหรือว่าอะไรก็ตามพวกเส้นเนี่ยที่เพื่อนๆชอบทานนะคะ เพราะว่ามันจะหมดเร็วมากๆค่ะทุกคนในช่วงที่ไปถึงช่วงแรกนะคะ เพราะว่าเราอาจจะยังปรับตัวกับอาหารอเมริกาไม่ได้ ต่อมานะคะเป็นค่าใช้จ่ายอันที่ 8 นะคะ อย่างที่ 8 นี้นะคะ ก็เป็นค่าการทำเอกสารต่างๆนะคะ การออกเอกสารสำคัญที่เราจะต้องเอามาไว้ใช้ในการสมัครโครงการนะคะ กลุ่มนี้ก็จะรวมหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าการขอเอกสารจากทางมหาลัยนะคะ เป็นหนังสือรับรองสถานะการเป็นนิสิตแล้วก็พวก transcript ต่าง ๆ นะคะ แล้วก็จะมีการถ่ายรูปวีซ่านะคะ เป็นรูป 2 นิ้ว แล้วก็ยังรวมถึงค่าตรวจสุขภาพในการเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะ ที่จะต้องไปขอใบรับรองแพทย์จากคุณหมอนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะแป้งจ่ายไปทั้งหมดนะคะ เบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ 1,940 บาทค่ะ มาที่ค่าใช้จ่ายข้อสุดท้ายกันนะคะทุกคนนั่นก็คือข้อที่ 9 นะคะ ข้อที่ 9 นี้นะคะ ก็คือค่าบ้านในอเมริกานั่นเองค่ะ ส่วนตัวนะคะทางเอเจนซี่ของแป้งแล้วก็งานของแป้งที่ไปปีที่แล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เป็นในส่วนของค่าบ้านเนี่ยแป้งจำเป็นจะต้องจ่ายเขาล่วงหน้านะคะ ดังนั้นเนี่ยแป้งต้องเตรียมเงินตั้งแต่ที่ไทยเลยนะคะ โดยจะต้องเป็นเงินสดด้วยนะคะ ทุกคนเป็นเงินดอลลาร์แบบเงินสดนะคะ ตรงนี้เนี่ยแป้งจะแบ่งออกเป็น 2 ก้อนค่ะ ก้อนแรกนะคะก็คือค่ามัดจำบ้านนะคะ ค่ามัดจำบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 400 ดอลลาร์นะคะ หรือว่าแปลงเป็นเงินไทยตอนนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ 13,600 บาทค่ะ แล้วก็ส่วนที่ 2 นะคะ จะเป็นค่าเช่าบ้านเดือนแรกที่เราจะต้องจ่ายให้กับ landlord เลยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยค่าเช่าบ้านแป้งเดือนแรกนะคะ จะอยู่ที่ 450 ดอลลาร์ค่ะ ตอนนั้นแป้งก็เตรียมเงินสดไปนะคะ ซึ่ง 450 ดอลลาร์ตอนนั้นแปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณ 15,300 บาทค่ะ ทั้ง 2 อย่างนี้นะคะ รวมกันเป็นเงินไทยได้ประมาณ 28,900 บาทค่ะทุกคน สรุปค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมด 9 อย่างที่แป้งพูดไปข้างต้นนะคะ ทั้งหมดแล้วเนี่ยในการจะไป Work and Travel ของแป้งเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปี 2022 ทั้งหมดนะคะ รวมอยู่ที่ 256,591 บาทค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นยอดทั้งหมดซึ่งทุกคนจะเห็นว่ามันค่อนข้างสูงของแป้งนะคะ จะมีในส่วนค่าใช้จ่ายที่มันงอกเพิ่มมาเนาะก็คือค่าบ้านที่ต้องจ่ายล่วงหน้านะคะ แล้วก็ Pocket Money เนี่ยแป้งเอาไปเผื่อเหลือเผื่อขาดด้วยนะคะ มันก็เลยเบ็ดเสร็จรวมกันแล้วเนี่ยมัน ก็จะแพงกว่าค่าเฉลี่ยโดยมาตรฐานที่แป้งบอกไปตอนแรกเนาะว่ามันจะอยู่ประมาณ 150,000 จนถึง 200,000 นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายหลาย ๆ อันทั้งหมดที่แป้งพูดมานะคะ แต่ละคนจะจ่ายไม่เหมือนกันเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นค่าโครงการของเอเจนซี่นะคะ แต่ละเจ้าที่เพื่อนๆไปเนี่ยก็คิดค่าโครงการต่างกันนะคะ รวมถึงพวกค่าใช้จ่ายพวกของใช้ต่างๆที่เพื่อนๆซื้อนะคะ บางคนเตรียมมากเตรียมน้อยไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็ยังรวมถึงตั๋วเครื่องบินที่เพื่อนๆเนี่ยจองเร็วหรือว่าจองช้าไม่พร้อมกันนะคะ ก็จะได้ราคาที่แตกต่างกันไป ดังนั้นแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จเวลารวมออกมาแล้วนะคะ ก็จะไม่มีใครเท่ากันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของแป้งนะคะเพื่อจะเป็นแนวทางให้ทุกคนนะคะ ลองเอาไปวางแผนดูว่าจะต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ในการจะไป Work and Travel ในปีต่อๆไปค่ะ พูดถึงรายจ่ายไปแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่รายได้กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวแป้งจะสรุปรายได้ทั้งหมดนะคะ ที่แป้งได้รับมาจากการไป Work and Travel ที่อเมริกาในปี 2022 ที่ผ่านมาค่ะ ขอเท้าความก่อนนะคะว่าตอนนั้นที่แป้งไปเนี่ย แป้งทำงานทั้งหมด 3 งานด้วยกันค่ะทุกคน โดยงานแรกของแป้งนะคะ คืองานหลักเนาะ เป็นงานที่เซ็นสัญญาไปตั้งแต่ที่ไทย อันนี้เนี่ยคืองาน McDonald's นะคะ rate ตอนนั้นนะคะจะอยู่ที่ 14 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงค่ะ อันที่ 2 นะคะก็คืองาน Panda Express นะคะ อันนี้จะเป็น second job ของแป้งเนาะ ก็คือไปหาที่หลังตอนที่แป้งไปอยู่อเมริกาแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยค่าจ้างจะอยู่ที่ 15 เหรียญนะคะ ต่อชั่วโมงค่ะ แล้วก็งานสุดท้ายนะคะ เป็นงานที่ 3 อันนี้เป็นงานเสริมที่แป้งทำในช่วงสั้นๆนะคะ เป็นร้าน Italian Ice นะคะ เป็นร้านตักไอติม อันนี้ค่าจ้างจะอยู่ที่ 12 เหรียญต่อชั่วโมงค่ะสำหรับรายได้ทั้งหมดของงานแรกหรือว่า McDonald's นะคะ แป้งได้รายได้ทั้งหมดมาจาก McDonald's เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,551 เหรียญค่ะ แปลเป็นเงินไทยนะคะ 194,284 บาทค่ะ งานที่ 2 นะคะ Panda Express รายได้ทั้งหมดนะคะที่ได้จาก Panda Express อยู่ที่ประมาณ 2,987 เหรียญค่ะ ตีเป็นเงินไทยด้วย rate เงินตอนนั้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ 104,545 บาทค่ะ แล้วก็งานที่ 3 ที่เป็นงานเสริมที่แป้งทำไม่นานนะคะ ได้รายได้มาทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ประมาณ 260 เหรียญนะคะ หรือว่าแปลเป็นเงินไทยก็ประมาณ 9,100 บาทค่ะ รายได้ทั้งหมดที่แป้งได้มานะคะ ทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ 8,798 ดอลลาร์ค่ะ ตีเป็นเงินไทยด้วย rate เงินตอนนั้นนะคะ จะอยู่ที่ 37,930 บาทค่ะ โดย rate เงินไทยตอนนั้นนะคะ แป้งคิดจาก 1 ดอลลาร์นะคะ เท่ากับ 35 บาทไทยค่ะ ซึ่งรายได้ทั้งหมด 300,000 กว่าบาทที่แป้งพูดไปข้างต้นนะคะ เป็นรายได้ที่หักภาษีแล้วนะคะ ทุกคน เนื่องจากว่าเวลาเราได้ paycheck มานะคะ จากการทำงานที่อเมริกาเนี่ย นายจ้างเขาจะหักภาษีของเราเอาไว้แล้วนะคะ เงินที่เราได้มาเนี่ยก็เป็นเงินที่หักภาษีแล้ว เป็นภาษี 2 ตัวเนาะ ก็คือภาษี federal tax นะคะ แล้วก็ภาษี state tax ค่ะ ซึ่งภาษี 2 ตัวนี้นะคะ สามารถไปทำเรื่องขอคืนได้นะคะ ตอนที่เพื่อนๆถึงไทยแล้วค่ะ แล้วก็รายได้ข้างต้นนะคะ เป็นรายได้ที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้าน ค่ากิน ค่าซื้อของ ค่าเดินทาง ค่าเที่ยวนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นแค่รายได้ที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายค่ะ รวมถึงรายได้ทั้งหมดนั้นนะคะ แป้งทำงานเป็นระยะเวลาประมาณ 3 เดือนนะคะ เริ่มงานตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภานะคะ ไปจนถึงวันที่ 7 กันยายน ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่เด็ก Work and Travel ช่วงซัมเมอร์ทำงานได้ค่ะ มาต่อกันที่part ที่ 3 นะคะนั่นก็คือเรื่องของ Pocket Money นะคะ ในส่วนของ Pocket Money นะคะ แป้งก็มีเกริ่นไปคร่าวๆแล้วเนาะในช่วง part ของค่าใช้จ่าย แป้งจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ เอาไปอยู่ที่ประมาณ 1,000 ดอลลาร์หรือว่า 30,000 กว่าบาทไทยนะคะ เพื่อจะได้เอาไปใช้จ่ายในช่วง 2 อาทิตย์แรกนะคะ ที่เพื่อนๆยังไม่มีรายได้จากการทำงานค่ะ โดยแป้งนะคะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยแลกเป็นเงินสดนะคะ ที่จะเอาไว้ใช้จ่ายเนี่ยประมาณ 200-300 ดอลก็พอนะคะ ไม่ต้องแลกไปหมดนะ เพราะว่าที่อเมริกานะคะ ส่วนใหญ่เขาใช้จ่ายผ่านบัตรกันหมดแล้วค่ะ ก็แลกเงินสดไปนะคะ ประมาณ 200-300 ดอลเผื่อไว้ติดตัวนะคะ แลกเป็นแบงค์เล็กๆนะคะ ทุกคนเป็นแบงค์ขนาด 1 ดอล2ดอล5ดอลนะคะ อย่าแลกแบงค์ใหญ่พวก 50 หรือว่า 100 ดอลนะคะ หลังจากที่แลกเงินสดพวกนี้มาแล้วนะคะ ตอนที่จะออกเดินทางเนี่ยแนะนำให้แบ่งเก็บค่ะทุกคน คืออย่าเก็บเงินก้อนหนึ่งนั้นนะคะ ไว้ในกระเป๋าที่เดียวหรือว่าไว้ที่ไหนที่เดียวนะคะ ให้กระจายเก็บนะคะ ตรงนู้นสัก 50 ตรงนี้สัก 20 นะคะ เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงนะคะ กรณีที่เราเดินทางไปไกลแล้วมีเงินบางจุดนะคะ หล่นหายไปหรือว่าโชคไม่ดีนะคะ จะโดนขโมยเนี่ย เราจะได้ยังมีเงินใช้จ่ายกันอยู่นะคะ ทุกคนไม่ได้หมดไปเลยนะคะ ในส่วนของ Travel Card นะคะ มันก็จะมีอยู่ 2 เจ้านะคะ ที่เด็กเวิร์กเนี่ยใช้กันเยอะมากๆนะคะ นั่นก็คือ YouTrip แล้วก็ SCB Planet นะคะ ส่วนตัวเนี่ยแป้งเอา SCB Planet ไปนะคะ เนื่องจากปีที่แล้ว YouTrip บูมมากจนโรงงานผลิตไม่ทันค่ะทุกคน แป้งก็เลยต้องรีบไปสมัคร SCB Planet มาใช้แทนนะคะ ซึ่งส่วนตัวรู้สึกว่าใช้ดีนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกร้านในอเมริกาเลยค่ะ สามารถรูด Walmart ได้ สามารถรูดซื้อร้านข้าวได้ทั่วไปเลยนะคะ เงิน Pocket Money ส่วนที่เหลือนะคะ ประมาณอีก 700 หรือ 800 ดอลนะคะ ที่เราหักจากเงินสดแล้วเนี่ย ให้เอามาเติมในบัตร Travel Card ไว้ได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยพกบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตจากไทยนะคะ ไปด้วยอีก 1 ใบค่ะ เป็นบัตรที่มีสัญลักษณ์ Visa หรือว่า Mastercard นะคะ เอาไปได้เลยค่ะ อาจจะเป็นบัตรนิสิตนะคะ หรือว่าบัตรนักศึกษาที่เพื่อนๆใช้ที่มหาลัยเนาะ บางทีเนี่ยบางมหาลัยนะคะ จะผูกบัตรนิสิตนะคะ กับธนาคารเอาไว้เนาะ ซึ่งสามารถรูดใช้จ่ายได้นะคะ บัตรนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้ที่อเมริกาหรือว่ารูดได้ทั่วโลกเลยนะคะ เหตุผลที่ให้พกไปด้วยนะคะ เพราะว่าเผื่อบัตร Travel Card ของเราดันเจ๊งไม่สามารถใช้การได้ ก็จะได้มีบัตรที่เอาไว้จ่ายเงินได้ค่ะ ความแตกต่างของ Travel Card นะคะ แล้วก็บัตรเดบิตหรือเครดิตที่เราเอาไปนะคะ ต่างกันยังไงนะคะ บัตร Travel Card นะคะ จะเป็นบัตรที่เราสามารถแลกเงินด้วย rate ที่ดีที่สุดที่เราพอใจนะคะ เก็บเอาไว้ก่อนได้ค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ สมมติณวันนี้นะคะ 1 ดอลลาร์เท่ากับ 34 บาทนะคะ และทีเนี้ยแป้งก็แลกเอาไว้ก่อน แลกเงินเอาไว้จำนวนหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะออกเดินทาง เวลาผ่านไปนะคะ ค่าเงินเนี่ยมันขึ้นนะคะ อาจจะเปลี่ยนเป็น 1 ดอลลาร์นะคะ อยู่ที่ 37 บาทไทย ซึ่งพอมันแพงขึ้นเนี่ย เราก็จะโชคดีกว่าตรงที่เราแลกเงินเอาไว้ด้วย rate 34 บาทนะคะ เราก็จะใช้เงินน้อยกว่าในการแลกเป็นเงินดอลนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยใช้บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะคะ ไปรูดนะคะ มันจะถูกชาร์จด้วย rate เงินนะคะ ณ ตอนนั้นที่เพื่อนๆรูดค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าตอนนั้นมัน 1 ดอลลาร์เท่ากับ 37 บาทใช่ปะเพื่อนๆก็จะต้องรูดจ่ายไปด้วย rate 37 บาทนั่นเองค่ะ แต่ว่าคนที่ใช้ Travel Card ก็จะสามารถจ่ายด้วย rate 34 บาทที่ตัวเองแลกเอาไว้ได้ค่ะ ซึ่งจริงแล้วนะคะ มันจะยังมีบัตรอีกตัวที่เพื่อนๆจะได้รับมานะคะ นั่นก็คือตอนที่เพื่อนๆนะคะไปเปิดบัญชีธนาคารที่อเมริกาค่ะ ตอนนั้นนะคะทางธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีบัตรมาให้อีกใบหนึ่งนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอะปกติเราจะได้ใช้บัตรของอเมริกาเป็นหลักในการใช้ชีวิตค่ะ เพราะว่าปกติแล้วนะคะนายจ้างเนี่ยเขาจะจ่าย paycheck แบบ direct deposit นะคะ เข้ามาที่บัญชีธนาคารนั้นๆของเรานะคะ แล้วเงินเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในบัตรของเรา เราก็จะใช้จ่ายผ่านบัตรนั้นซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ไม่ค่อยได้ใช้ travel card หรือว่าบัตรเดบิตเครดิตของเราเลยนะคะสองบัตรนี้นะคะที่เป็นเครดิตกับ travel card เนี่ยเอาไปใช้ตอนที่เราจบงานแล้วแล้วก็ไปเที่ยวค่ะ เพราะว่าเราจะต้องปิดบัญชีของอเมริกาก่อนที่เราจะกลับไทยด้วยค่ะ ต่อมานะคะ part สุดท้ายค่ะ part ที่ 4 นั่นก็คือเรื่องของ tax refund นะคะ หรือว่าการขอคืนภาษีของเด็ก J1 นะคะ ตอนที่เราทำงานนะคะ ทุกๆ paycheck นะคะ เราจะถูกนายจ้างเนี่ยหักภาษีเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น state tax หรือว่า federal tax นะคะ ซึ่งภาษี 2 ตัวนี้นะคะ เราสามารถทำเรื่องขอ refund คืนได้ค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่ใช่ citizen ของอเมริกาค่ะ โดยภาษี 2 ตัวนี้นะคะ แต่ละรัฐแต่ละเมืองก็จะมีจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่ต่างกันนะคะ หรือว่าบางรัฐนะคะ อาจจะไม่มี state tax จะทำให้ค่า tax refund ที่เพื่อนๆไปขอคืนมาเนี่ย จะได้ไม่เท่ากันในแต่ละคนนะคะ ซึ่งการทำเรื่องขอภาษีคืนนะคะ เพื่อนๆจะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเนี่ยกลับมาถึงไทยแล้วนะคะ โดยจะทำเรื่องได้ในปีถัดไปค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ แป้งไป Work and Travel มาในปี 2022 ใช่ไหมคะ แป้งกลับไทยมาเดือนตุลานะคะ ปี 2022 แป้งจะสามารถทำเรื่องขอคืนภาษีได้เนี่ยในต้นปี 2023 ตอนเดือนมกราค่ะ ซึ่งก็คือมกราที่ผ่านมานั่นเอง ทำไมต้องเป็นมกรานะคะ เพราะว่านะคะบริษัทต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นจะต้องจัดการยอดภาษีนะคะ ให้จบปีต่อปีนะคะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ บริษัทเนี่ยเขาจะทำเรื่องเสร็จเนี่ยประมาณช่วงปลายเดือนมกราของปีถัดไปนั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างนะคะนั่นก็คือเอกสารที่เพื่อนๆต้องใช้ในการทำ tax refund ค่ะ เอกสารตัวนั้นนะคะ จะเรียกว่า W2 document นะคะ W2 document นะคะคืออะไร W2 document ก็จะเป็นเอกสารที่อารมณ์คล้ายๆ ใบหักภาษีนะที่จ่ายเป็นใบนะคะ ที่จะไว้แจ้งว่าพนักงานคนนี้ชื่อนี้ที่อยู่นี้นะคะทำงานที่บริษัทนี้นี้นี้ได้รับรายได้ไปเท่าไหร่ ถูกหักภาษีเอาไว้เท่าไหร่ค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะคะทำงานมากกว่า1 job เพื่อนๆจะต้องมีเอกสาร W2 document เนี่ยตามจำนวนงานที่เพื่อนๆทำค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ แป้งทำทั้งหมด 3 job นะคะ แป้งก็ต้องมีใบ W2 นะคะ ทั้งหมด 3 job นั่นเองค่ะ ในการที่จะไปยื่นเรื่องได้นั่นเอง สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือในใบ W2 document นะคะ จะต้องมีหมายเลข security number ที่ถูกต้องนะคะ บางคนนะคะ ตอนที่ไปทำหมายเลข SSN มาเนี่ยลืมแจ้งหมายเลขที่ถูกต้องนะคะ ให้กับนายจ้างทราบ ทีนี้เนี่ยพอในระบบเวลาที่นายจ้างเขาออกเอกสาร W2 มาให้ตอนเดือนมกราของปีถัดไปนะคะ มันก็จะเป็นเลข 00000 ค่ะ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ ใบนั้นเราไม่สามารถเอาไปทำเรื่องขอคืนภาษีได้นะคะ ทุกคนต้องยื่นเรื่องกลับไปหานายจ้างใหม่นะคะ แล้วก็ให้เขาเนี่ยกรอกเป็นเลขที่ถูกต้องมาให้เราค่ะ เลข Social Security Number นะคะ จะต้องตรงกับตัวเรานะคะ เราถึงจะทำเรื่องเบิกภาษีผ่านค่ะสำหรับวิธีการขอภาษีคืนนะคะ จริงๆจะมีอยู่ 2 แบบเนาะนั่นคือการทำเรื่องเองยื่นเรื่องเองนะคะ กับอย่างที่ 2 คือการจ้างเอเจนซี่ซึ่งส่วนตัวแล้วนะคะ แป้งจ้างเอเจนซี่ในการดำเนินการให้นะคะ แล้วก็แนะนำให้ใช้เอเจนซี่กันดีกว่านะคะทุกคน เพราะว่าการไปกรอกเองเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเอกสารทางกฎหมาย หรือว่าเรื่องการเงินของอเมริกานะคะมันจะต้องทำยังไงบ้าง มันอาจจะมีการผิดพลาดในการส่งเอกสารได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยทำดีกว่านะคะ ส่วนตัวแล้วนะคะ แป้งใช้บริการของ Speedy Tax นะคะ สามารถไปดูได้ใน Facebook ของเขาเลยนะ Speedy Tax นะคะ ก็จะเป็นเอเจนซี่ทำ Tax Refund ที่เด็กเวิร์กส่วนใหญ่นะคะ ไว้ใจแล้วก็ใช้บริการเขามากันหลายรุ่นแล้วนะคะ แป้งก็ใช้บริการกับเขาเหมือนกันนะคะ และตอนนี้นะคะที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ แป้งก็ได้เงินภาษีคืนมาแล้วนะคะของ Work and Travel ปี 2022 ค่ะ ตอนนั้นนะคะ แป้งยื่นเรื่องไปประมาณช่วงต้นเดือนกุมภานะคะ แล้วก็ได้ภาษีทั้งหมดเนี่ยคืนมาในช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภาที่ผ่านมาค่ะ ดังนั้นนะคะก็จะใช้เวลาเบ็ดเสร็จประมาณ 3-4 เดือนประมาณนี้ค่ะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยการขอคืนภาษีจะใช้เวลา 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆรีบทำเรื่องยื่นคืนภาษีทันทีที่ถึงปีถัดไปนะคะ หมายถึงว่าพอถึงปีที่สามารถทำเรื่องขอคืนภาษีได้แล้วเนี่ยให้รีบทำภายในเดือนเมษายนนะคะ ก่อน 15 เมษายนของปีถัดไปค่ะ ถ้าเกิดว่าทำไม่ทันนะคะ เขาตัดรอบไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆต้องรอไปยื่นเรื่องใหม่นะคะ ก็คือยื่นเรื่องในปีต่อไปนะคะ พร้อมกับน้องๆรุ่นต่อไปนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทองทั้งหมดที่เกี่ยวกับ Work and Travel นะคะ แป้งก็สรุปรวบรวมมาให้ในคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ที่สนใจกำลังจะไป Work and Travel นะคะ หรือว่าคนที่กำลังจะกลับมานะคะ ก็จะได้ทราบเรื่องของภาษีด้วยเนาะ ถ้าเกิดทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องแป้งด้วยนะคะ เดี๋ยวแป้งจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับไป Work and Travel นะคะ ลงอีกเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแป้งยังมี footage ที่ดองเอาไว้อีกเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวจะรีบตัดแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย